ขอให้ปีใหม่นี้เจอเรื่องดีๆสักทีได้ไหมปีเก่ามันหนักเกินไปฉันร้องไห้กับทั้งปีลมหนาวที่พัดมาหอบเอาน้ำตาไปจากฉันทีอะไรก็ตามที่ไม่ดีให้สิ้นปีนี้มันผ่านไปขอให้ปีใหม่นี้เจอคนดีๆที่เข้าใจไม่มาเอาเปรียบและคอยทำร้ายทำให้เสียใจเหมือนอย่างเก่าปฏิทินของเดือนสุดท้ายพาเอาเรื่องใดที่ทำให้เศร้าทิ้งมันเอาไว้กับปีเก่าทิ้งทุกเรื่องราววันสิ้นปี แทบพูดอะไรไม่ออกเลยล่วงเลยผ่านมาสิบเอ็ดเดือนหลายสิ่งเข้ามาเป็นบทเรียนหลายสิ่งหลังเลือนตามกาลเวลาปีนี้มันหนักพอควรรอยยิ้มมีน้อยกว่าน้ำตาจะแต่